สวัสดีค่ะคร
สวัสดีค่ะ
ู ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสมาเยี่ยมที่บ้านนะคะก็พอดีอยากให้ครูอุ้ยบอกเรื่องของอาการที่เป็นวุ้นในตาเสื่อมนิดนึงค่ะว่ามีอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็มีอาการคือเคืองตาแสบตาแล้วก็น้ำตาไหล เพราะครูอุ้ยเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์เยอะใช้คอมพิวเตอร์เยอะนะคะ
อืมค่ะ
ก็พอตอนหลังเนี่ยทิ้งไว้นานๆแล้วอ่ะก็จะมีอาการที่แบบเหมือนมีหยากไย่ลอยไปลอยมาค่ะ เวลาเราหันหน้าไปทางไหนมันก็ไปกับเราด้วยอะค่ะพอเราทิ้งไว้นานๆขนาดนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า
อ๋อค่ะ
เอ๊ะจะทำยังไงดีให้อาการนี้หายไปแต่เราทราบว่าโรคนี้นะเขาเรียกว่าวุ้นในตาเสื่อม
อืม
แล้วก็ไม่มียารักษา
ค่ะ
ก็พยายามหาข้อมูลนะคะใน
อืม
Facebook นะคะว่าจะทำยังไงดีก็พอดีมาเจอสารสกัดตัวหนึ่งที่เป็นสารสกัดจากพืชนะคะ
อืม ค่ะ
เห็นคนเขาทานแล้วดี ก็เลย
อ๋อค่ะ
ลองสั่งซื้อมาทานดูบ้างค่ะ
คือแบบว่าเห็นรีวิวเยอะแล้วก็ศึกษามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อจนกระทั่งมั่นใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วครูอุ้ยทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทานสามวันแรกนะคะ อาการเคืองตาแสบตาก็ดีขึ้น แล้วก็อาการน้ำตาไหลนี่หยุดเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อตาหยุดเลยค่ะ
แล้วก็ทานไปประมาณสักสองสามอาทิตย์อะค่ะ ไอ้หยากไย่ที่เราเห็นอยู่ค่ะ
ค่ะ
มันก็ค่อยๆลดลงไปเยอะเลยอะค่ะ
อืมค่ะแล้วปัจจุบันยังทานอยู่
ยังทานอยู่ค่ะ
อืมก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นเยอะเพราะว่าเรากลัวมันจะกลับมาอีกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะอันนี้ครูอุ้ยทานจริงๆเลย
ทานจริงๆเลยค่ะ
อ๋อค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ครูอุ้ยบอกเราก็คือเป็นตัวดีคอนแทคนี่เอง
ยังทานอยู่ ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วทำไมครูอุ้ยถึงตัดสินใจซื้อทาน
ก็เห็นรีวิวอะค่ะ อย่างที่บอกแล้วก็เราศึกษาว่ามีเอ่อสารเป็นสารสกัดจากพืชมันไม่อันตราย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราก็เลยลองลองลองทานดูนะคะ
อืมค่ะก็เลย่แบบเห็นผลจนปัจจุบันนี้
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะทีนี้ก็เอ่อขอบคุณครูอุ้ยมากเลยเนาะที่ได้แบ่งปันแล้วก็จริงๆแล้วสินค้าเนี่ยค่ะอ่าถ้าทุกท่านที่ต้องการจะสั่งมารับประทานอะนะคะแนะนำว่าให้สั่งโดยตรงกับตัวแทนที่บริษัทแต่งตั้งเท่านั้นนะคะเพราะสินค้าเนี่ยมีกระแสนะเห็นผลดีมากๆเลยนะคะก็เลยมีกลุ่มมิจฉาชีพนะคะที่มาทำปลอมแปลงแล้วลอกเลียนแบบเยอะเลย
ค่ะ ค่ะน่ากลัวค่ะ
นะคะ เออน่ากลัวเลยเนาะแต่ครูอุ้ยมั่นใจมากเพราะว่าทานแล้วเห็นผลจริงนะคะวันนี้เราก็ต้องขอบคุณครูอุ้ยมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ